ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข UID การันตีด้วยผู้ใช้ 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @GasTopUp อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมาย้ำ ย้ำ ย้ำ และย้ำนะคะถึงความคุ้มค่านะคะกับ 600 UC ที่เราจะต้องเสียไปกับกิจกรรมแบบมินิ RP นะคะ ระหว่าง PUBG Mobile และ Tekken 8 ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถทำภารกิจไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงวันที่ 31 นะ กิจกรรมนี้เขาเอาออกสิ้นเดือนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเสียแค่ 600 UC ในการปลดล็อกของรางวัลที่เราได้รับมาก็คือว่าคุ้มแล้ว ถึงแม้แบบว่ามันจะมีน้อยนะ แต่ยังไงก็ถือว่ามันคุ้มมากนะทุกคน 600 UC นะทั้งหมดทั้งมวลนะ ก็จะได้รับเศษท้ายนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้น มีค่านิยมไก่นะคะ แล้วก็มีคูปองสำหรับเอาไปสุ่มกล่องเผื่อฟลุกนะ อาจจะได้ชุดแดงหรือว่าพวกท่าที่เรายังไม่ได้รับนั่นเองนะคะ เพราะว่าท่าที่เขาแจกมาจะได้รับมาแค่1ท่าเท่านั้น และเราเนี่ยสามารถทำภารกิจไปก่อนได้เรื่อยๆนะ ค่อยไปปลดล็อก 600 UC ทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็เลเวล 20 เนี่ยเลือกรับได้ 1 ชุดเท่านั้นนะคะ ก่อนจะกดรับกดเลือกดีๆนะ แต่ถ้าหากใครอยากได้อีก 2 ชุดที่เหลือก็ให้ไปสุ่มเอานะคะ ก็สามารถนำคะแนนเนี่ยไปสุ่มก็ได้ สำหรับ ID นี้นะคะ พี่ยูคีก็ปลดล็อกแค่ 600 UC เนาะ แล้วก็สำหรับเลเวลนะคะ ก็ไปทำภารกิจเอา ทำแค่ประมาณ 3-4 วันนี้แหละ ก็ได้รับเลเวล 20 แล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีคะแนนนะทุกคนที่เราจะเหลือนะคะ จากการที่เราอัพเต็มเลเวล 20 แล้ว ตอนนี้เนี่ยภารกิจยังไม่ครบนะ ของพี่ยูคีก็มีประมาณ 1,000 คะแนนนะคะ แล้วก็มันจะมีภารกิจที่จะต้องไปทำเพิ่มเติมอีก รวมๆแล้วนะคะ ได้ถึง 2,000 กว่าคะแนนเลย ก็จะมีภารกิจที่ทำสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่นโหมดเมโทรก็จะแบบยากนิดนึง ก็แนะนำให้ไปวิ่งเล่น แล้วก็ไปฟาร์มแบบงูปลาปลาก็พอนะคะ แต่ต้องขยันเข้าไปฟาร์มนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกไปคะแนนทั้งหมดที่เหลือนะคะ ก็ประมาณ 2,000 แต้ม เราก็สามารถนำคะแนนเนี่ยมาแลกในส่วนของอันนี้จะเป็นคูปองนะ แลกได้ 5 ชิ้น มีสีสเปรย์นะคะ แลกได้ 20 ชิ้นเลย 20 ชิ้นก็ประมาณ 840 คะแนน แล้วก็มีเศษท้ายอีก 5 ชิ้นนะคะ ก็ประมาณ 900 กว่าคะแนน ก็คือคุ้มอะ เอาคะแนนมาแลกตรงนี้ได้อีกนะคะ ไม่เชื่อก็ลองไปดูราคาของเศษท้ายกับสีสเปรย์ได้ในร้านค้านะคะ ซึ่งคนที่แบบซื้อสะสมเก็บไว้หรือว่าทยอยซื้อทุกอาทิตย์เนี่ยก็จะรู้ว่ามัน แค่ 600 UC สำหรับกิจกรรม Tekken น่ะ แล้วมันได้เศษท้ายมาทั้งหมด 15 ชิ้นเนี่ย ก็คือโคตรจะคุ้มนะคะ เหมือนซื้อท้ายแล้วก็แถมฟรีชุดแดงใช่ไหม แล้วก็นอกจากนั้นก็จะสามารถนำคะแนนที่เหลือนะคะ เอาไปสุ่ม เนี่ย อันนี้มันจะปลดล็อกตอนที่เราเก็บได้ถึงเลเวล 4 นะคะ ก็สามารถไปสุ่มได้ แล้วก็จะมีการรีนะคะ ทุกวันวันละ 10 UC พี่หูกี้ก็กดสุ่มวันละ 10 UC แต่ก็ได้แค่สีสเปรย์นะคะ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะออกของดีนั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นชุดชั่วคราวนะที่ได้รับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับพี่ยูคีเลเวล 20 ไปแล้วเนาะ ก็รับเป็นในส่วนของชุดนีน่านะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนเอามารู้สึกว่าเลือกผิดอะ น่าจะเลือกของคาซึยะนะคะ รู้สึกว่ามันเท่ เท่สุดในบรรดาของแดงในเซตนี้นะ เนี่ยไอตัวเนี้ย ด้วยรายละเอียดของชุดอะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็นของแรแดงมากกว่าอีก2ชุดนะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละเลือกตัวละครหญิงมาแล้วนะคะ มันก็ดูพลิ้วดีแหละเนาะ ก็นั่นแหละ ใครชอบชุดไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Be prepared.
เอาเอาดาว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 
เอ้าทำไมเอ็มไม่ใส่แว่นตา
ทำไมวะ
เหรอ เร็ว
แอบดี ขึ้นไปขึ้นไป
เอ้า
ไปขึ้นเลย
เอ้า
เอา
เอ้า
เอาเอา
จ้าเอตัวเอง
ขวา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  คนมีนะข้างบน
ซ้ายมีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมันเป็นหมา มันเป็นหมา
ข้างในออกมาแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
ข้างในออก
มันเป็นหมา ข้างบนหัวระวังบนหัว ฝากสโมกไปก่อนไหมฝากสโมกไปก่อน
อยู่ด้วย
ก็
วิ่ง
โดนผมคนเดียว คนยืนเยอะแยะ
จะวิ่งแล้วนะ อุ้ย แม่งเอ้ยกำลังจะวิ่งเลย
อย่าวิ่ง
ตรงไหนอ่ะ
เออ
โอ้ยบัตรเหลือ อุ้ยใบเดียวด้วย
ยังจะโมอีก ซ้ำซ้ำ
แม่งยังไปด่าเขาบนเครื่องเลยกล้วยนโมเดตินี
ไม่เคยใครด่า มีพยานเปล่า
แต่ละมือแต่ละวัด
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
Watch out!
เออเพื่อนรอดแน่ ช่วยดิ ปืนลูกซองด้วย เห็น ไม่รู้อ่ะมันพูดไปก่อน
โอ้ยกูไม่มียา
ไปแล้วเหลือตรงนี้
Marked a location.
เอ้า
ไปด้าน ฟ้า
Marked a location.
โอ้โหย
วิ่งแล้ว สวยพี่ ขอชนะอีก ขอบคุณครับ
เอ้า
We will be taking off soon. Be prepared.
แม่งเอ้ยวิ่งตามตูดมันแล้วก็ยิงมันเลย ประชากรเป็นคนประเสริฐก่อน
Help! Marked a location. Watch out!
กูร้านค้า
Watch out!
เจ็บเลยเนี่ย ไม่เกิดด้วยพี่ไม่เป็นไร
ไม่มีตะโขบเป็นตะเลสหรอก ชุบ
ผมไม่ว่าปะ
Help!
อุ้ย
แล้วพี่ผมวิ่งแล้วผมอยู่นอกวง
หลังหินนอกวงครับ
Watch out!
เจ็ด ไม่คมเหรอวะ ไม่ได้คม
ในตัวที่ยิงเบอร์สี่อะ หินเนี้ย
Watch out!
แล้วอีเบฟเหลืองอ่ะ มันเห็นแค่สองตัวนะพี่มีอีกตัวหนึ่งไม่เห็น
We're the best.
ผมยิงแค่